ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับ บ่าวนอกคือเก่านะครับเนาะ ลูกบ่หล่อพ่อบ่รวย แต่งัวควายอยู่บ้านใส่เกือบบูท ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกัน ในรายการพูดไปเรื่อยเปื่อยตามสไตล์ผู้ชายไร้สาระ EP ที่ 7ครับมา เดินทางมาฮอด EP ที่ 7แล้ว มื้อนี้ผม มาอยู่ในมุมมืดๆได้เนาะครับเนาะให้มันได้บรรยากาศครับเพราะว่ามื้อนี้ สิมาในการเว้าเรื่อง มื้อนี้ มีอาถรรพ์ทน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  เอ็กโคเฮ็ดเอา ครับเรื่องเล่ามันก็เกิดขึ้นว่ามีอยู่มือนึงนะครับผม ได้ขับรถเขาในตัวอำเภอนะครับ พอขับรถไปกลางทาง ผมก็ได้เหลือบตาไปเห็น อุ้ย ใส่แต่กางเกงเสือบ่ใส่ ผมหยิกฟู่ อยู่ข้างทางครับผมก็ตกใจเลย พอเหลียวเบิ่งไปปั๊บเขาก็ ล่างนั่นก็ ก้มลงคุยถังขยะ ก็ได้แม่น ผีบ้าครับ ร้อนบ่ สงสัยสิร้อนเจ้าของ <laughs> กับพ่อขับรถไปนะครับ ไปฮอดก็ไปเจอด่านจราจรนะครับ เพิ่นก็กำลังตรวจเป่าแอลกอฮอล์อยู่ ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ถูกตรวจ ก็เลย ไปเป่าแอลกอฮอล์เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่า แอลกอฮอล์สูง270โอ้ยผมโอ้ย เจ้าหน้าที่นี่กลั่นแกล้งแล้วผมก็เลยว่า ผมเป๊กบัก40เข้าไป3ขวด มันก็น่าสิฮอดแค่120มันไป270ได้จังได ผมก็ว่าเพิ่นกลั่นแกล้งผมละ มื้อนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลย เว้าขึ้นว่า แม่นกินผสม M150 บ่ ผมก็เลยคิดได้โอ้แม่นอีหลี ไอ้3ขวดนะก็ ไอ้บัก40 3ขวดก็100ซะ120ผสม M150 เข้าไป270พอดีโอ้ผมก็ ขอโทษเจ้าหน้าที่แล้ว เพราะว่าผมผิดอีหลี นี่แหละครับคัน สิขับรถก็อย่าสเปกหลายเด้อ ความเข้าใจผิดเนี่ยมันมีเด้ <laughs> คือจังเขาขี่รถสวนซื่อก็ มีผู้หญิงงามๆครับขี่รถสวนมา เขา บีบแตรขึ้นกิ๊กเอ้า เขาเป็นกิ๊กกันตั้งแต่ห้องใดแล้วก็เวลาขับรถนะครับห้ามเปิดเพลงเศร้าเด้อ เปิดเพลงเศร้านี่มันบ่ค่อยดีครับเพราะว่า รถมีที่แค่ที่ปัดน้ำฝนไม่มีที่ปัดน้ำตา แล้วก็มาฮอดช่วง อีกช่วงหนึ่งของรายการนะครับ คือขาดบ่ได้เลยในรายการนี้ก็คือ คำถามด่วนจีไปรษณีย์จ๋า <laughs> วันละหนึ่งคำถามนะครับ ครับคำถามมีอยู่ว่า เฮาใช้โทรศัพท์ครับ ใช้อยู่สถานที่ใด ที่ใช้ได้ดีที่สุด ตอบได้บ่ถ้าผู้ใดตอบได้ ให้หอมฟรี <laughs> โอเคตอบแล้วเนาะ ตอบได้บ่ครับ เฉลย ใส่อยู่ทะเลครับ เพราะว่าทะเลมีคลื่นครับกับปิดท้ายรายการนะครับก็คือ มาลองเพลงจากเพลงนึง <laughs> ครับโอเค ฟังได้ก็ฟังครับฟังบ่ได้ก็ข้ามหนีโลด สี่ห้องหัวใจยังว่าง เปิดประตูรับนางหากไม่รังเกียจความจนเขาทำเจ้าเจ็บจะช่วยเย็บแผลใจหน้ามนวิงวอนเจ้าอย่าสับสน เกลียดคนทั่วทั้งโลกาผู้ชายไม่เลวเหมือนกันทั้งโลก คนที่โกหกมีเพียงส่วนน้อยหรอกนะ เสียแล้วเสียไปอย่าเสียใจให้เสียเวลามารักกับพี่เถิดนะ อาสาเป็นยาชูบใจถึงคุณไม่ใช่เจ้าหญิงของใคร ขอแค่คุณเป็นเจ้าหญิงในใจของผมก็พอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไปแล้วครับ แชม